อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบก่อนส่งนะครับเจ้าตัว HFC นะครับตัว M เก้าสิบสอง ตัว Beretta ตัวนี้นะครับ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งนะครับ ก็ทำการ จองเรียบร้อยนะครับทำการชำระเงินปลายทางนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบให้ดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ มาให้ดูระบบกันครับว่าแก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่ครับให้ดูเนื้องานกันอีกครั้งนะครับสำหรับตัวนี้ งานสวยนะครับ นี่นะครับ ตำหนิน้อยมากครับ โอเค เดี๋ยวมายิงให้ดูกันนะครับ นี่ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เราไม่ได้ใส่ลูกไว้นะครับ สักครู่นะครับ ก็ไม่ค่อยโฟกัส เสียงแน่นมากนะครับ หีบใช้ได้ครับ โอเค แก๊สหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ปกติดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการจัดส่งไปให้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ มี ปืนเข้ามาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Army นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นตัวที่สามารถยิง Full Auto ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอเช็ค ก่อนนะครับ ว่ามีปัญหาหรืออะไรยังไงไหมครับคร่าวๆให้ดูเนื้องานกันก่อนนะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ตำหนิน้อยอยู่นะครับภายนอก อันนี้มีรอยนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นรอยข่วนนะครับผม นี่นะครับ สไลด์ก็ รอยน้อยอยู่นะครับ แมกกาซีนนะครับ ก็ลองยิงคร่าวๆไปนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ถือว่ายิงดีครับ ยิง Full Auto สนุกดี ก็ส่วนรายละเอียดในการทดสอบเนี่ย เดี๋ยวจะมา review ให้ดูกันอีกทีนะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็เล็งๆไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ